สวัสดีครับ ผม กบนาครับ มื้อนี้ครับ ผมมีความฝันของ พระ รูปหนึ่งครับ มาเล่าให้ฟังครับ คือ ความฝันของเราเนี่ยคือค่อนข้างที่จะ แปลก งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เราบอกว่าเราบอก ไอ้ หลายๆคนครับ เลข 11 คือผมถามว่าบอกผู้ใด เราบอกว่าบอกคนขับรถ คือ หลายๆคนจะเอิ้น พระอาจารย์เนาะ หลายๆคนก็เอิ้นปู่ แต่ว่าผมขออนุญาตเอิ้นปู่นะครับเนาะ จะได้เอิ้นง่ายๆ คือเราเป็นพระครับ ถึงจะบ่ทันแก่ปานใด แต่ก็ อายุ หลายเติบแล้ว คือผมขอเอิ้นปู่เภานะครับ ปู่เภา คือเราความฝันนะ เราบอกความฝันฟัง คือเราเป็นคนที่บอกเลขครับ หมายถึงว่าเราเป็นคนฝันแล้วก็บอกเลข แต่เราเป็นคนที่ว่าบ่ซื้อเลขนะครับ ไม่ซื้อเลขไม่ซื้อหวยจ้ะนะ แต่เราได้แค่เล่าฝันให้หลายๆคน งวดเมื่อกี้เราบอกลูกศิษย์ลูกหาเราก็คือ 11 งวดนี้คือเราฝัน ในความฝันเราบอกว่าเราฝันว่า เรา ไปเห็น ไอ้คนประสบอุบัติเหตุครับ ก็คือในแบบประมาณรถชนกัน อยู่ กลางทางนี่แหละ เราก็จอดรถครับ เพราะว่ารถมันไปไม่ได้ใช่นะ ในความฝันเด้ รถมันไปบ่ได้ แล้วก็จอดรถ แล้วก็ เปิดกระจกเบิ่ง ก็เห็นที่ว่า รถมันชนกัน คือในความฝันคือ คนที่ประสบอุบัติเหตุก็คือเสียชีวิตคาที่ครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย เพราะว่ามันเละ ศพเละ คือหลังจากนั้นคือเราเห็นคาตาเลยว่าเป็นศพ แต่ว่ารถมันก็ไปไม่ได้เนาะ มันอยู่กลางทาง ไอ้ปู่น่ะคือเราเลื่อนกระจกเบิ่งครับ ก็คือเห็นน่ะ เห็นว่า น่าจะบ่รอดแล้ว น่าจะตายแล้วใช่นะ คือแนมหน้าบ่ออกว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย หลังจากนั้นครับ ก็คือเราก็เดินทาง กลับวัด หลังจากที่กลับวัด เราบอกว่า เหมือนมีผู้ใดมาตามมาว่าซั่น ในความฝันเด้ เหมือนมีไผมาตามมา มาฮ้อง มาหยัง มาบอกหยังสักอย่างน่ะ แต่ว่า ได้ยินแต่เสียง แต่ว่าหาไผบ่พ้อครับ แต่ ได้ยินเสียง ตามองไม่เห็น แต่จมูกเนี่ยคือได้กลิ่น ได้กลิ่นเหมือนกับคาว ลักษณะเหมือนกับคาว เลือดเป็ด เลือดไก่นะครับ แต่ว่ามันเลือดเป็ดเลือดไก่ ไอ้เลือดไก่มันก็แค่คาวธรรมดา แต่นี่คือเป็นกลิ่นคาวแบบเน่าๆแล้ววะ เราได้กลิ่นครับ แต่แนมบ่เห็น แต่ได้ยินเหมือนเสียงหยังสักอย่างล่ะ เสียงหยังสักอย่างล่ะ ตาม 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 เราฮู้เลยครับว่าเป็นผี ว่าขนคิงลุก ผีน่าจะตามมาหาเราครับ ตามมากับเราเลยแหละ เราบอกว่าเราเห็นเนาะ เห็น นี่คาตาเลย สงสัยผีตัวนั้นคือตามมา กับเราครับ ลักษณะสิมันบ่แม่นเรื่องฝันเด้ บางคนครับเพิ่นบอกว่าถ้าไผเห็นลักษณะศพจังซี่คือบางทีศพก็ตามมาก็ได้ โดยเฉพาะแบบพี่ๆกู้ภัยเนาะที่ว่าเพิ่นไปซอยไอ้อุบัติเหตุจังซี่คือหลายคนอาจจะเห็นภาพ แล้วก็จำภาพติดตากลับมาผีอาจจะตามมาก็ได้คือปู่เนี่ยคือเราบอกเลยว่าผีน่ะจะตามมา แต่บ่ได้เห็นหยังไม่ได้ทำอะไรปู่นะครับ ในความฝัน ได้ยินแต่เสียง ปู่นี่เราได้ยินเลยว่าผีน่ะคือมันบอกเลข บอกเลขเลยแหละมันได้ยินแต่เสียงแหละมันเหมือนกับได้ยินเสียงตัวเลข ปู่เภาครับ เพิ่นบอกว่าผีน่ะบอกเลข ได้ยินชัดเจนเลยบ่ฮู้ว่าเป็นเลขอีหยังแต่ว่าได้ยินว่าเป็นตัวเลข ตัวเลขก็คือ241 241ครับ ตัวเลขที่2ที่ว่าเราก็ได้ยินคือ201 241 201เหมือนกับลักษณะเหมือนกับท่องสูตรคูณสินะเราก็ได้ยิน241 201สินะ3ตัว2หางครับ เราได้ยินแค่นี้ นี่คือตัวเลขของปู่เภาครับที่ว่าเพิ่นได้ยิน ฝันแค่นี้ครับ ฝันแค่นี้เราก็ตื่น ผมก็ถามเนาะแล้วชีวิตจริงนี่คือได้ไปเห็นภาพอุบัติเหตุบ่ครับ เราบอกว่าบ่ได้เห็น แต่เอามาฝันคือเหมือนตัวเองสิไปไสสักอย่างแล้วไปเห็นภาพ แล้วเพิ่นตามมาแค่นี้ครับ แต่ชีวิตจริงคือไม่ได้เห็นนะครับ ในชีวิตจริงไม่ได้เห็น เป็นแค่ความฝันเรา ปู่เภาผมถามเพื่อนไหนผมถามอายุเราบ่ได้บอกอายุนะครับเด้อเราบ่ได้บอกอายุ เราบอกพ.ศ.เกิดมาเพราะบางคนว่าเอาอายุบางทีมันไม่แน่ชัด ผมก็เลยถามพ.ศ.เกิดเรา เพื่อสิได้ไปบวกลบถูกใช่ไหมพ.ศ.เกิดของปู่เภาครับ2518 2518ถ้าบวกลบกบหนีกันแล้วน่าจะอยู่ที่47 48เนี่ยนะครับ47 48นะครับ ถ้าปีนี้ก็น่าจะ48 47นี่แหละประมาณนี้ครับ นี่คือตัวเลขทั้งหมดของปู่เภาผีตามบอกเลขพระ ผมก็เลยถามว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ปู่บอกไอ้ลูกศิษย์ลูกหาคนขับรถคือ11คือตัวเลขที่ไปที่มาคือมันเป็นเลขหยังเราบอกว่าเราเก็บได้เงิน1บาท แล้วบาทพ่อไปสักพักหนึ่งเราก็เก็บได้อีก1บาท เราก็เลยบวกให้คนขับรถ11 1บาทแล้วก็11 เท่านี้ครับ ความฝันของลาวงวดที่แล้ว งวดนี้ผมก็เลยถามว่า ไอ้ที่ฝันเนี่ยคือได้ยินกับหูนี่คือมั่นใจบ่ ผมว่า ลาวก็บอกว่า ถ้ามันมา มันก็คือสิออกสามตัวเลยล่ะ ลาวว่า ถ้ามันมาเด้ แต่ถ้ามันบ่ออก ก็โตไผโตมัน ลาวว่า ก็คือมันเป็นเลขที่ว่าเราได้ยินคลับคล้ายคลับคลา คือเราแนมบ่เห็นครับ เราแนมบ่เห็น แล้วก็คือเราบ่ฮู้ว่าเป็นผีผู้หญิงหรือผู้ชายซี้นะ แต่เราฮู้เลยว่าเป็นผี แล้วก็มันได้กลิ่น ลักษณะกลิ่นเน่ากลิ่นหยังกลิ่นคาวครับ เราคิดว่าน่าจะเป็นผีตามมาล่ะ แต่มองไม่เห็น แต่ได้ยินก็คือ 421201 ซี้นะ ท่องเหมือนกับไข่ลักษณะสูตรคูณลาวว่า ลาวก็เลยได้ยินประมาณนี้ครับ ออกไม่ออกบ่ฮู้เด้อ ลาวว่า เพราะว่าลาวเป็นคนที่ฝัน เป็นคนที่มักตีเลข แต่เป็นคนที่ไม่ซื้อเลขนะครับ ลาวชื่อปู่เภา ผมก็เอิ้นตามไอ้คนขับรถ ลาวเอิ้นนะครับ ปู่เภา หลายๆ คนก็เอิ้นทั้งปู่เภา หลายๆ คนส่วนมากคือเขาจะเอิ้นพระอาจารย์เภาจังซี้นะครับ ลองพิจารณาดูครับ หรือสิมาเลขที่ลาวได้ยินบ่ หรือสิมาอายุลาวบ่ซี้นะ ก็บ่แน่เนาะครับเนาะ ถ้าหากว่าบ่มาตัวใดตัวหนึ่ง ก็อาจสิให้มาอีกตัวหนึ่งก็ได้ ของงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 66 ก็ลองพิจารณามันครับ ความฝันก็เป็นเพียงแค่ความฝัน ผู้ใดฝันได้แบบใด ฝันดี ตัวเลขมันออก แต่ผมก็อยากมาเล่าให้ได้ฟังครับ ลองพิจารณาดูครับ ก็ตัวเลขนี่ก็คือค่อนข้างที่จะมั่นใจไหม ลาวตอบเลยว่าลาวบ่ฮู้ ลาวว่า แต่ที่แน่ๆ คือนี่คนขับรถลาวนี่คือไปซื้อไว้เรียบร้อยแล้วครับ มั่นใจหรือบ่มั่นใจเนี่ยตอบบ่ได้ แต่ว่าคนขับรถคือเพิ่นไปซื้อไว้เรียบร้อยแล้ว คือตัวเลขที่ว่าทั้งหมดนะครับ ทั้ง 518 ของ พ.ศ. ทั้ง 47 48 แล้วก็ 241 201 คือเพิ่นไปซื้อไว้เรียบร้อยแล้วครับ คนขับรถบอกว่ามั่นใจแฮง งวดที่แล้วข้อยก็ถืก 11 <laughs> ลาวว่า ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆ ครับ หมานๆ ความฝันของปู่เภา เดี๋ยวถ้าหากว่าลาวเข้าอีก เดี๋ยวผมจะได้ตามให้ทุกคนได้ฟังต่อนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับผม